Good morning guys วันนี้นะคะนานิจะพาทุกคนไปวิ่งกันค่ะ อันนี้เป็น vlog วิ่งของเรานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไปแล้วค่ะ เพราะว่าสายแล้ว แต่รู้สึกผิดมากค่ะที่เมื่อคืนเนี่ยกินเยอะมาก เอาจริงไม่ได้มาวิ่งหรอกค่ะ จริง ๆ ก็ตั้งใจมาถ่ายคอนเทนต์แหละ เพราะว่าช่วงนี้อยากจะมาอัปเดตชีวิตบ้างค่ะ เพราะว่าอยู่แต่ห้องนะ แล้วก็ติวสอบ HSK 4แบบหนักมาก อย่างเมื่อคืนเนี่ยนานินอนเกือบตี 4เลยค่ะทุกคน กว่าจะนอนได้เนี่ยตี 5เลยนะ โอเควิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งดมหงไทยค่ะ หงไทยคือช่วยชีวิตได้ดีมากถามว่าร้อนไหมนะคะ ไม่ได้ร้อนมากค่ะ เพราะหนูวิ่งในร่มนะคะ แล้วก็วิ่งวนไปวนมาประมาณ 3-4 รอบเอง ที่เห็นว่าหน้าบึ้งเนี่ยไม่ได้อกหักนะคะ ทุกคนคือนั่งฟังเพลงฟังพอดแคสต์อยู่ค่ะ อันนี้ก็กระจกที่โรงเรียนนะคะ คือน่ารักมากเลย ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอกระจกเจ้านี้อีกแล้ว คือน่ารักมากเลยแวะถ่ายค่ะ เจอน้องแมวคือน่ารักสุดๆเลยค่ะ ทุกคนขี้อ้อนมากเราก็มีความสุขง่ายๆโดยการเจอดอกไม้กับทางกลับหอนะคะ ก็คือธรรมชาติมากเลย ตอนนี้ก็ถึงหอแล้วนะคะ คือเหงื่อฉ่ำเลยเพราะว่าเดินมาไกลมาก การวิ่งตอนเช้าเนี่ยทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเองเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย จบคลิปนี้ด้วยผักและเนื้อเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน